กับสวัสดีวัยรุ่นที่หาวาร์ปทุกคนกันด้วยนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะผมรู้สึกอยากเล่ามากเลยนะ คือ เป็นคอนเทนต์ตัวแรกที่ผมอยากจะให้พวกคุณได้รับชมและก็รับฟังกัน พวกคุณมีเพื่อนต่างประเทศกันไหมครับ เพื่อนต่างประเทศในที่นี้ก็คือแบบต่างประเทศจริงๆเลย ต่างแบบโซนกันเลย พวกเราอยู่โซนเอเชียใช่ไหมของประเทศไทย อาจจะแบบโซนไต้หวันโซนอะไรของเราอย่างเงี้ยต่างประเทศเงี้ยคุณอาจจะมีเพื่อนเป็นฝรั่งอยู่อังกฤษอยู่ ญี่ปุ่น แล้วแต่ว่าจะอยู่กันที่ไหน ซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะพูดคุยกับคนต่างประเทศมาไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะการเล่นเกมออนไลน์แล้วเจอต่างประเทศเล่น เราก็คุยกับเขา ผมก็มีเพื่อนฝรั่งคนหนึ่งนะเขาก็อายุแก่กว่าผมปีหนึ่งก็คือตอนนี้ผม 20 ปี เขาก็ 21 ปีแล้ว เขาชื่อว่าแม็กแม็กเนี่ยเป็นคนที่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากๆ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น ฝรั่งนะเขาอยู่ที่จังหวัด ไม่ใช่จังหวัดสิประเทศ เขาอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะ ต้องบอกเลยว่าแม็กเนี่ยเป็นลูกของพี่สาวพ่อผมเอง พ่อผมนั้นมีพี่สาว1คนแล้วก็น้องสาว2คนนะครับผม ซึ่งพ่อผมเป็นพี่ชายคนเดียวเลยนะในตระกูลครอบครัวตอนนี้นะครับเขาเป็นผู้ชายคนเดียวนอกนั้นเป็นผู้หญิงหมดเลย พี่สาวของพ่อเนี่ยเขาก็มีลูกคนหนึ่งลูกคนนี้ชื่อว่าแม็กนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปแม็กเนี่ยเป็นเด็กที่ ผมได้เจอเขาครั้งแรกตอนผมอายุ8ขวบ8ขวบเนี่ยเราเจอกันที่จังหวัดสุรินทร์อีกแล้ว คือแม็กเนี่ยเขามักจะลงมาที่จังหวัดสุรินทร์นะจากสวีเดนลงมาที่สุรินทร์เลย ลงมาในที่นี้มาทำอะไร ลงมาเที่ยวลงมาเล่นครับผม ผมเนี่ยก็ปิดเทอมเหมือนกันเลย ปิดเทอมประมาณเทอม2เป็นช่วงสงกรานต์ลงมาที่สุรินทร์เนี่ยเพื่อที่จะมาเที่ยวมาเล่น ลงมาเที่ยวเล่นแบบว่า มาหาปู่หาย่าตามปกติทุกๆปิดเทอมทุกครั้งเนี่ยพ่อกับแม่ผมก็จะพาลงมาตลอดลงมาเล่นลงมาเที่ยว ผมก็เป็นคนนึงนะลงมาตลอดทุกปีมาหาปู่หาย่าผมได้เจอกับแม็กครั้งแรกเนี่ยแม็กเนี่ยก็เจอกับผมด้วยความที่ว่าเขาเป็นชาวสวีเดน สวีเดนเนี่ยภาษาการพูดของเขาเขาจะไม่เหมือนอังกฤษนะครับจะไม่อังกฤษอะไรขนาดนั้น แหมต้องออกเสียงหน่อยเขาจะไม่แบบว่าโอ้ hello guy อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่อย่างนั้นเขาอาจจะแบบผมลืมแล้วภาษาสวีเดนเขาพูดยังไงนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะสับแสลงเอาเรื่องเลยนะ ก็พอๆกับรัสเซียไหมผมไม่แน่ใจนะผมไม่ค่อยเก่งพวกภาษาบ้านเขาแม็กเนี่ยก็เจอผมครั้งแรกเขาก็พูดภาษาสวีเดนใส่ผมผมฟังไม่รู้เรื่องเลยเขาพูดอะไรเขาบอกเชื่อผมก็ฮะ เหวอเหวอใหญ่เลยกูเหวอมากกูก็แบบอ้าว ฟังไม่รู้เรื่องกูก็ได้แต่ hi hi hello อยู่แค่นั้นแหละอ่ะนะกูรู้จักแค่ไม่กี่คำ hello hi yeah yes no เวลาก็คือแม็กเนี่ยก็ยังพูดอังกฤษไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขายังเด็กอยู่เขายังไม่ได้แบบว่าพูดอังกฤษได้อะไรขนาดนั้นเขาก็พูดภาษาสวีเดนของเขาป้าของผมเนี่ยก็คือพี่สาวของพ่อนะผมจะเรียกเขาว่าป้า ป้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้ผมกับแม็กเนี่ยเล่นกัน ผมกับแม็กเนี่ยก็เล่นกันด้วยความที่ว่าเรานั้นอยู่กันคนละเชื้อชาติ ศาสนาคนละศาสนา พูดภาษาคนละภาษาก็ค่อนข้างที่จะ ยากหน่อย ยากที่จะเข้าใจแล้วก็เล่นด้วยกัน แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ เพราะว่าผมก็ยังเด็กอยู่ แม็กก็ ผมก็มักจะพาแม็กเนี่ยเดินดูพวก หมู่บ้าน ผมก็พาแม็กดูแบบประมาณแบบชี้นิ้ว เนี่ย อันนี้เป็นอย่างนี้ก็คือกูพูดภาษาไทย แต่ว่าแม็กมันพูดภาษาสวีเดนมันก็ ผมก็ oh no กูไม่รู้เรื่อง I don't know ป้าของผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ยั่วยวนผมมากเลยบอกว่าแจ็คไปเรียนอังกฤษให้เก่งๆไหมแล้วมาคุยกับลูกป้า หรือแบบว่า ไปอยู่สวีเดนไหมคุยจะได้แบบเรียนอังกฤษจะได้เก่งๆ ผมก็ได้แต่คิดแล้วก็บอกว่าผมคือเอาง่ายๆ กูไม่เก่งอังกฤษไง กูค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยถูกกับวิชาอังกฤษมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมนั้นค่อนข้างที่จะบอกได้ว่าเกลียดไหมก็เกลียดนิดนึงเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ แต่ก็ไม่ได้เกลียดเขาใส่ แต่ทุกวันนี้ก็คือไม่เกลียดแล้ว ทุกวันนี้คืออยากเก่งอังกฤษมากๆนะครับ แต่ก็ได้เท่าไหนก็เท่านั้น โอเค ก็พออ่านออกนะครับ พอฟังรู้เรื่องพอพูดได้นิดหน่อย ป้าผมเนี่ยเขาก็พาผมกับแม็กเนี่ยไป ตลาด ตลาดเนี่ยเป็นตลาดที่แบบว่าขายของเล่น คุณอาจจะเห็นรูปที่ผมเอาลงในคลิปบ่อยๆ ก็คือรูปที่ผมถือปืนลูกซอง ปืนกระบอกนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยก็เป็นปืนที่ป้าผมซื้อให้ในราคา 250 บาท ผมจะอธิบายให้ฟังเลยว่าไอ้ปืนกระบอกนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยก็คือป้าผมซื้อให้ ป้าผมบอกว่าอยากได้ของเล่นอะไรไหมแจ็ค ผมก็ได้แต่ยืนอยู่หน้าร้านแล้วด้วยความที่ว่าผมนั้นชอบ ปืน เพราะว่าที่ผมชอบปืนเนี่ยเพราะว่าผมนั้นเล่นเกม Counter 1.6 มา แล้วก็ชอบเกมยิงปืนมาตั้งแต่เด็กแล้ว FPS นะผมก็ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ด้วยความที่ว่าผมชอบขนาดนี้ ผมก็ได้บอกป้าผมไปโดยที่ไม่ลังเลว่าผมอยากได้ปืน ป้าผมนั้นค่อนข้างที่จะแสยะแล้วก็บอกว่า ลูกเล่นดีๆไม่ได้เหรอพวก หุ่นยนต์โมเดลอะไรอย่างเงี้ยไม่เล่นเหรอทำไมถึงเล่นอย่างนี้ ผมก็ได้แต่บอกว่าผมอยากเล่นแบบนี้ ผมชอบแบบนี้ ด้วยความที่ว่าป้าผมเนี่ยทำงานที่สวีเดน แล้วเขามีเงินเยอะไหมผมไม่แน่ใจแต่คือค่าเงินที่สวีเดนกับประเทศไทยมันก็ต่างกันอยู่แล้ว คุณก็รู้ใช่ไหมครับ ต่างประเทศกับประเทศไทยเรา มันต่างกัน ค่าเงินของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาง่ายๆว่าอาจจะแบบว่าเอามาบ้านเราบ้านเขา10 บาท แต่บ้านเราเอามาบ้านเราอาจจะ100อะไรเงี้ยประมาณนั้น แต่ว่า ยังไม่ถูกครบถ้วนนะ ผมแค่เกริ่นๆ ป้าผมเนี่ยก็ซื้อให้อย่างแบบ เต็มใจเลยแบบอ่ะลูกอยากได้ใช่ไหม ป้าซื้อให้ป้าก็ซื้อให้ผมหนึ่งกระบอกลูกซอง พร้อมกับกระสุนปืนอีก1ขวด ขวดประมาณ 10-20 บาท แต่ก็ได้เยอะมากๆ ผมก็ได้มาผมก็ดีใจ หลังจากนั้น ป้าก็ซื้อของเล่นให้แม็ก แม็กก็ซื้อเหมือนกัน แม็กซื้อปืนพก เป็นปืนก๊อก 9 มม แต่เป็นปืนอัดลม ผมซื้อลูกซอง คุณก็รู้อยู่แล้วว่า2กระบอกนี้ความแรงมันต่างกันขนาดไหน เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าผมนั้นค่อนข้างที่จะป่วนแม็กมากๆ ผมค่อนข้างที่จะ ทำบาปแม็กมากๆนะครับ แม็กเนี่ยก็ไปเล่นปืนกับผมอยู่ที่หลังบ้านบ้านก็คือบ้านผมนี่แหละ ผมก็ไปเล่นกับแม็กแม็กก็เล่นปืน เราเล่นกันในที่นี้คือเล่นกันแบบ ติ๊งต้องมาก เราเอาปืนเนี่ยยิงใบไม้ ยิงใบไม้ให้มันร่วงให้มันหล่นเพื่อที่จะเอาแต้มกัน ผมกับแม็กก็พูดกันไม่รู้เรื่องหรอก เราไม่เข้าใจภาษาด้วยกัน เราก็ได้แต่เย่เย่โอ้เย่เย่อยู่อย่างนั้นนะครับ นั่นแหละ วัยรุ่นสองคนนะครับ เด็กหนุ่มสองคนที่ฟังภาษากันไม่รู้เรื่องพยายามเล่นด้วยกัน ผมกับแม็กนี่ค่อนข้างที่จะ สนิทกันมากตอนเด็ก โตมานี่ก็ยังสนิทกัน แต่ปัจจุบันตอนนี้ก็คือแม็กกับผมนั้นค่อนข้างที่จะเงียบกันแล้ว แล้วก็ เราก็ต่างฝ่ายต่างมีชีวิตคนละแบบ โอเค หลังจากนั้นสิ่งที่ผมได้ทำลงไปนั่นก็คือ ผมเอาปืนลูกซองเนี่ย ยิงใบไม้กับแม็กเล่นไปจนเรื่อยๆ จนกระทั่งผมนั้นค่อนข้างที่จะเบื่อ เบื่อที่นี่คือผมอยากจะ test ปืนของผมมากๆ ผมคิดอะไรไม่รู้ ตอนนั้นผมคิดอะไรไม่ออก อยู่ดีๆหัวผมบอกว่า ผมต้องเอาปืน กูขอโทษแม็ก คือกูต้องเอาปืนยิงมึงอะคือตอนนั้นคือก็เข้าใจใช่ไหมว่าวัยรุ่นสองคนที่ฟังภาษากันไม่รู้เรื่อง แล้วเป็นคนต่างประเทศมาเจอกัน ผมเนี่ยก็ได้ทำการเอาปืนลูกซองกระบอกนั้น เติมกระสุนไปหนึ่งนัด ลูกซองเนี่ยมันใส่ได้ทีละหนึ่งนัด ผมก็เติมไปหนึ่งนัด หลังจากนั้นแม็กกำลังยิงปืนอย่างเมามันอยู่ ผมเอาปืนลูกซองที่ใส่แม็กและชักลำพร้อมที่จะยิง ผมยิงไปที่ มือแม็กหนึ่งนัด ผลปรากฏว่าแม็กนั้นร้องไห้ ร้องแบบโอ้ my god โอ้ชิวะชิวะเขาร้องแบบภาษาอังกฤษ แล้วเขาก็มาตีผม ตีที่นี่เขามาตบตบแขนผมตบแล้วเขาก็ชี้ชี้ชี้ผมแบบเรียกแม่มาชี้แบบประมาณแบบผมไม่รู้นะแต่ถ้าให้เดาก็แบบตอนเด็กเขาน่าจะพูดว่า แม่มันยิงผม มันยิงกู มันยิงกูทำไมก็ไม่รู้ กูก็ได้แต่ยืนเอ๋อแล้วก็นิ่ง stun ไป พร้อมกับรู้สึกว่าให้ตายเถอะพระเจ้า ปืนกูนี่มันแรงจริง
Nice.
ๆ มันแรงมากๆ แรงในที่นี้ก็คือมันแรงจนแบบว่าแม็กถึงขนาดร้องไห้ ผมรู้สึกว่าโอ้โห แรงของจริงกระบอกเนี้ย ผมก็เลยทำการแบบว่า ยืนเอ๋อผมก็ยืนเอ๋ออยู่งั้นอะยืนเอ๋อจนป้าเนี่ยเดินเข้ามาแล้วมาตีผมตีว่าทำไมซื้อปืนให้แล้วทำแบบนี้ยิงลูกป้าทำไมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้แต่ฮะก็กู test ปืนอะป้าผมไม่รู้เรื่องอะก็ไอ้แม็กมันเป็นเป้าที่ดีสำหรับผมผมก็เลยยิงมัน หลังจากนั้นผมกับแม็กก็ คืนดีกัน แล้วก็จับมือกันนะ จับมือกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอด ปัจจุบันนี้แม็กนั้นโตอายุ 21 ปีแล้วครับเขามีครอบครัวแล้วเขามีแฟนแล้ว คือต้องเข้าใจนะครับว่าฝรั่งเนี่ยเขาโตเนี่ยอายุ 20เนี่ย20 ประมาณหรือ 18 19เนี่ยคือพ่อกับแม่เนี่ยเขาจะแบบปล่อยให้แบบว่าไปเจอชีวิตไปเจอโลกกว้างก็คือมึงต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองแล้ว ฝรั่งเนี่ยเขาจะสอนลูกให้แบบว่าเอาตัวให้รอดไม่เหมือนกับคนไทยเราที่จะโอเอหน่อยนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องพวกนี้ชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับเรื่องต่อไปจะมีอะไรลุ้นกันต่อไป มันจะได้มันๆไปละจุ๊บๆกูขอโทษนะแม็กมึงได้ยินกูว่า